สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวานฮั่งเส็งเข้าแต่รูดนะครับ เข้าแต่รูด ใช่เช้ารูดบ่ายรูดเข้ารูดเนาะ ก็พิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามนะครับ โอเคครับ ฮั่งเส็งเช้าวันนี้ ท่านใดเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะ กรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยให้ดูช่วยดูนะครับ พอรายได้หลักรายได้หลักเลยผมมาจากกันนะจากการดูโฆษณาครับ ลิ้นและชักเริ่มพันกันนะอัดคลิปรัว โอเคครับฮั่งเส็งเช้าเด่นสุดแปด ศูนย์ครับ แล้วก็หนึ่งแถม แต่เน้นสุดแปดครับ จอครับ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สี่แปด หกแปด แถมหนึ่งเก้าครับ ร้อยใส่ศูนย์ครับร้อยมาศูนย์เข้าไปนะครับ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเช้านะครับ เดี๋ยวผมดูกันฮั่งเส็งเปิดบวก ฮั่งเส็งจะเป็นอย่างนี้คือท้ายบนล่างตัวเดียวกันครับ เอ้ยไม่ขอท้ายหน่วยหน่วยบนหน่วยล่างท้ายจะเป็นตัวเดียวกันเพราะเมื่อวานฮั่งเส็งปิดตาราง ไอ้ศูนย์ปิดท้ายศูนย์ซึ่งเช้านี้ ลุ้นเด้งครับเผื่อเด้งลุ้นเด้งกันเนาะ <laughs> เด้งหรือเปล่าไม่รู้โอเคแป๊บนึงครับผมดูครับแถมศูนย์ศูนย์ครับ ชอบแถมนะไม่รู้ไม่รู้ชอบหรือเปล่านะแต่ชอบแถม <laughs> พิจารณาก่อนตามนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับไม่เป็นไรครับมารับชมได้ครับกรุณาดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปครับเพราะว่าบางเลขบางตัว พูดไปไม่ได้พิมพ์ก็มีนะครับเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับ